สวัสดีครับ เรามาต่อกันเรื่องฟังก์ชันเลยนะครับ ฟังก์ชันบน Python เนี่ยมันทำให้การทำงานเนี่ยสามารถทำงานได้อย่างกว้างขวางแล้วก็สั้นลงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าฟังก์ชันมันเป็นยังไงทำงานยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะวิธีการสร้างฟังก์ชันนะครับ ก็ใส่ keyword def นะครับ def นะครับ จากนั้นเราก็จะตั้งชื่อฟังก์ชันของเรานะครับ ชื่อฟังก์ชันอย่างเช่น myfunc นะครับ แล้วก็ใส่วงเล็บนะครับ ซึ่งในวงเล็บเนี่ยเราจะใส่ input parameter เข้ามานะครับ หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ในที่นี้ผมจะลองไม่ใส่ดูนะครับ แล้วก็ปิดด้วยเครื่องหมายโคลอนนะครับ สังเกตว่าโคลอนเนี่ยจะใช้เยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น if เป็น loop นะครับ Python เนี่ยก็จะใช้โคลอนแล้วก็ enter ลงมานะครับ พอ enter ลงมาเนี่ยบรรทัดต่อมาเนี่ยก็จะมี 1 indent นะครับ indent 1 indent เนี่ยมันคือตัวบอกว่าคำสั่งต่อไปเนี่ยจะอยู่ภายใต้การ control ของบรรทัดข้างบนนี้นะครับผมจะให้ฟังก์ชันนี้ทำหน้าที่ print นะครับคำว่า hello คำว่า hello แล้วก็ run ดูนะครับ จากนั้นวิธีการเรียกใช้ฟังก์ชันผมก็สามารถที่จะใช้ myfunc แบบนี้ได้นะครับพอผมเรียกใช้ myfunc แล้วก็ใส่วงเล็บ2อันเนี้ยมันหมายถึงว่าเรากำลังเรียกใช้ฟังก์ชันนะครับ ดังนั้นฟังก์ชันที่เราเรียกใช้เนี่ยมันก็จะทำหน้าที่ print นะครับ หรืออะไรต่างๆที่เราสร้างนะครับ อาจจะเป็นการคำนวณฐานรากนะครับ ในระดับลึกนะครับ อาจจะเป็นการคำนวณ กระแสไฟฟ้านะครับ การคำนวณขนาดของสายไฟฟ้านะครับ ที่อาจจะเป็นงานเฉพาะเจาะจงนะครับ หรืออาจจะเป็นการคำนวณต่างๆนะครับกำไรในปีนี้นะครับ คาดว่าจะได้เท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะ ในส่วนของเนื้อหาเนี่ยจะได้มีตัวอย่างนะครับ แล้วก็ใช้ ความรู้ที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยอย่างคล่องเลยนะครับ แต่ทุกคนน่ะจะซึมซับไปเองนะครับ ดังนั้นทุกคนไม่ต้องซีเรียสนะครับ ว่าจะจำไม่ได้ หรือจะไม่เข้าใจนะครับ เราจะได้ใช้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนเราสามารถที่จะโค้ดได้คล่องนะครับ โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างฟังก์ชันที่ไม่ได้ใส่พารามิเตอร์ที่เป็น input นะครับ นี้ผมอยากจะใส่พารามิเตอร์เป็น input นะครับ ผมตั้งชื่อว่า para แล้วกัน param แล้วก็ผมต้องการให้มัน print input เลยนะครับ print คือ print พารามิเตอร์ที่เราใส่ โอเค แล้วทีนี้สมมติว่าเรากำหนดให้ฟังก์ชันของเราเนี่ยมี input เป็นพารามิเตอร์ใช่ไหมครับ แล้วเราเรียกใช้โดยที่ไม่ใส่ พารามิเตอร์นะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงครับ มันก็เป็นไงครับ เขาบอกว่า my function missing one required position argument param แสดงว่ามันจะต้องการ input parameter นะครับ เข้าไปก่อนนะครับ ไม่งั้นฟังก์ชันจะทำงานไม่ได้นะครับ ซึ่งก็ตรงตามที่เราได้สร้างไว้นะครับ คือมีพารามิเตอร์เป็น input นะครับ นี้ผมจะให้มันใส่พารามิเตอร์ input ที่ชื่อว่า Steve นะครับ มันก็ทำการ print Steve ออกมานะครับ เพราะว่าภายในจะทำการ print นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างง่ายๆของการสร้างฟังก์ชันแล้วก็การใช้งานนะครับ นอกจากนี้ถ้าเกิดเราต้องการที่จะสร้างฟังก์ชันโดยให้มี input รวมถึงทำงานโดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่ input นะครับ หรือให้มันมี default มีค่า input default ไว้นะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ โดยการผมจะ copy ตรงนี้มาเลยนะครับ เราจะกำหนดให้ input parameter เนี่ยมันเท่ากับค่าค่าหนึ่งไปเลยนะครับ สมมติว่าเป็น default นะครับ ครับ เราก็กำหนดนะครับ ให้ param มันเท่ากับค่าค่าหนึ่งนะครับ ผมใช้ชื่อว่าเป็น default เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะทำการ run ฟังก์ชันโดยไม่ใส่ input parameter นะครับ สังเกตว่ามันก็จะใส่ค่า default ให้เรานะครับ ในกรณีที่เราลืมนะครับ นี่ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับ ในการทำงานของฟังก์ชันนะครับ ในกรณีที่สมมุติว่าเราสร้างฟังก์ชันเพื่อทำงานในทำงานหนึ่ง เราต้องการที่จะสร้าง document นะครับ หรือ doc string เพื่อให้คนที่ใช้งานเนี่ยหรือเราเองกลับมาอ่านแล้วเข้าใจนะครับ เราก็สามารถทำได้แบบนี้นะครับ ผมก็จะใส่ document นะครับ หรือ doc string นะครับ ผมก็สามารถทำได้โดยการใช้ double quote 3 ตัวนะครับ แล้วก็มันจะสร้างขึ้นมาเองให้เรานะครับ แบบนี้ 3 ตัว ทั้งหมดเป็น 6 ตัวนะครับ ทีนี้เราก็สามารถพิมพ์ doc string ไว้ตรงนี้ได้นะครับ doc string here นะครับ ทีนี้สมมติว่าเวลาเราสร้างฟังก์ชันนะครับ เราอยากอ่าน doc string ตรงนี้เราก็ทำการกด shift แล้วก็ tab นะครับ ซึ่งมันก็จะขึ้น input parameter detail ของ input parameter ให้เราว่าเราสร้าง default เป็นอะไรนะครับ แล้วก็มี doc string ตรงนี้ด้วยนะครับ เวลาเราจะอธิบายให้คนนำฟังก์ชันเราไปใช้เนี่ยทำหน้าที่ยังไงทำยังไง อธิบายยังไงนะครับ เพราะว่าการเขียนโปรแกรมมันค่อนข้างซับซ้อนนะครับ จะต้องมีการอธิบายอยู่เสมอ โดยเฉพาะงานที่เจาะจงนะครับ ก็จะขึ้นอยู่กับความรู้เนี่ยจะขึ้นอยู่กับผู้ที่เขียนนะครับ ผู้ที่เอาไปใช้งานบางทีอาจจะไม่เข้าใจนะครับ จะต้องมีการอธิบายอยู่เสมอนะครับ โอเค นอกจากนี้ผมยังสามารถที่จะนำฟังก์ชันเนี่ยไปเก็บค่าไว้ในตัวแปรตัวแปรหนึ่งหรือ variable นะครับ สมมติว่าผมสร้างฟังก์ชัน ผมให้ input เป็นคำว่า argument แล้วกัน argument นะครับ คือจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ ทีนี้ argument เนี่ย ผมอยากจะ input เป็นตัวเลขนะครับ ผมอยากจะให้มันยกกำลัง 5 นะครับ ไม่เอาให้มันคูณ 5 ก็พอนะครับผมจะให้ my function ผมทำหน้าที่คูณ 5 ครับ ดังนั้นผมก็จะใช้นะครับให้ x เนี่ยเท่ากับ my function ของผมเนี่ย calculate นะครับคูณ 5 นะครับ ผ่านฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นมานะครับ แล้วก็ให้มันแสดงผลทันทีนะครับ ผมก็ input parameter 5 เข้าไปนะครับ ดังนั้น x ของเราคืออะไรครับ input 5 เข้าไป 5 ก็ทำการคูณ 5 โดย x ของเราก็มีค่าเท่ากับ 25 เรียบร้อย x ของเราตอนนี้ x ของเราเนี่ยไม่ได้มีค่าเท่ากับ 25 นะครับ เพราะว่าเรา print เราทำหน้าที่ print อย่างเดียวนะครับ เราไม่ได้ทำหน้าที่ return ค่าออกไปให้ x นะครับ การที่จะทำให้ x มา return หรือ ให้ฟังก์ชันเนี่ยมันมีค่าค่าหนึ่งนะครับ เราต้อง return return นะครับ return คำตอบออกไปนะครับ ในที่นี้ผมจะ return ค่าคูณ 5 ไป ดังนั้น my function ของผมเนี่ย นอกจากที่จะแสดงผลแล้วเนี่ย ผมยังสามารถที่จะ ให้ค่า x เนี่ยมันมีค่าเท่ากับผลลัพธ์จากการคำนวณของฟังก์ชัน myfunc ของเรานะครับ ซึ่งก็คือ 25 นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าเวลาเราใช้งานจริงๆอ่ะฟังก์ชันเรามันจะต้องซับซ้อนกว่าการคูณ 5 แน่นอน นะครับ ซึ่งทำให้ เราสามารถที่จะนำการคำนวณที่ยากๆเนี่ย เอาไปใช้งานได้หลาย ๆ ครั้งนะครับ โดยที่ไม่ต้องเขียนสมการขึ้นมาใหม่ ฟังก์ชันเนี่ยเป็นพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูเรื่องต่อไปนะครับ เรื่อง lambda expression กันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ 2 ของฟังก์ชัน เรามาดูเรื่องของ lambda expression กันนะครับ ขออนุญาตโน้ตตรงนี้นะครับ lambda ให้เป็นตัวหนาแล้วกันนะครับ lambda expression เนี่ยจะเป็นการสร้างฟังก์ชันโดยที่ไม่ต้องตั้งชื่อนะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มาก ๆ ในการใช้งานร่วมกับ map กับ filter นะครับ map และ filter เนี่ยจะเรียน ในส่วนต่อไปนี่เองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า lambda expression เนี่ยมันทำงานยังไงก่อน สมมุติว่าผมจะทำ เปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าฟังก์ชันปกติเนี่ยฟังก์ชันทำงานยังไง นะครับ แล้วก็เปรียบเทียบดูว่าlambda expression เนี่ยมันใช้งานยังไงเมื่อเทียบกับฟังก์ชันนะครับ ปกติเนี่ยที่เราเรียนมาเมื่อครู่นี้นะครับ ฟังก์ชันเนี่ยสร้างมาจาก def นะครับ def time 2 สมมติว่าผมจะสร้างฟังก์ชันที่มันทำหน้าที่คูณ2นะครับ โดยให้ input variable ชื่อ var นะครับ var นะครับ แล้วก็ให้ return คูณ2นะครับ ดังนั้นฟังก์ชันผมจะทำหน้าที่คูณ 2 วิธีใช้ฟังก์ชันก็เหมือนเดิมนะครับ return ผมจะสร้าง result นะครับ เท่ากับฟังก์ชันของเรานะครับ ชื่อ time 2นะครับ การสร้างฟังก์ชันเนี่ยบางคนนะครับอาจจะใช้ตัวอักษรตัวแรกนะครับ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ เพื่อแยกแยะหรือ identify ให้ชัดว่าอันนี้คือฟังก์ชันนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ ใครจะใช้ยังไงก็ได้นะครับ แต่ของผมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับแล้วก็ผมจะให้ input เป็น 4 ดังนั้น output ของผมก็ต้องเป็น4คูณ2ใช่ไหมครับ ก็คือ 8 นะครับ ผมยังไม่ได้รันบรรทัดแรกมันเลย error นะครับเรามาดู result ของเราเป็นอะไรครับ เป็น 8 แล้วใช่ไหมครับ โอเค ทีนี้เรามาดู lambda expression นะครับ keyword จะขึ้นด้วย lambda นะครับ แล้วก็ input parameter ผมก็คือ var นะครับ เหมือนกันเลย แล้วผมต้องการให้ var มันยกกำลังสองอันนี้เสร็จแล้วนะครับ ซึ่ง มันจะอยู่ในรูปของ object function นะครับ object คืออะไร เดี๋ยวจะค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ object เนี่ยมันคือก้อนก้อนหนึ่งที่พร้อมที่จะให้คำตอบเราเมื่อเราเอาไปทำการใด ๆ นะครับ ในกรณีนี้นะครับ object เนี่ยมันจะใช้กับ method ที่ชื่อ map กับ filter นะครับที่ใช้ประโยชน์มากๆนะครับ ส่วน method ต่างๆ method อื่นเนี่ยก็จะแสดงให้ดูดังนี้นะครับก่อนที่จะใช้งาน lambda expression นะครับ ผมอยากเน้นย้ำให้ทุกคนเขียน lambda expression เป็นนะครับ โดยอาศัยการเขียนเรียนรู้จากการเขียนฟังก์ชันแบบธรรมดานะครับ ลองทำตามนะครับ ให้เราเริ่มเขียนฟังก์ชันธรรมดาก่อน จากนั้นให้เราเปลี่ยน def เปลี่ยนคำว่า def นะครับ เป็นคำว่า lambda def เปลี่ยนเป็นคำว่า lambda นะครับ แล้วทีนี้ทำการลบชื่อครับ โดยที่ยังให้มี input parameter อยู่ จากนั้นก็ทำการลบคำว่า return นะครับ เสร็จแล้ว lambda expression เนี่ย มันก็คือฟังก์ชันนะครับ โดยที่เราไม่ต้องเขียนชื่อนะครับ แล้วก็ไม่ต้องมีคำว่า return นะครับ เป็นข้อดีของ Python นะครับทำให้สามารถเขียนฟังก์ชันให้อยู่ในบรรทัดเดียวนะครับ ซึ่งเท่มากๆเลยนะครับ ครับสำหรับการใช้ประโยชน์ lambda expression เนี่ยเราจะได้เห็นใน section ต่อไปนะครับ ซึ่งอยู่ในเรื่องของ map และ filter นะครับสำหรับ section นี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวพบกันใน section ต่อไปนะครับ ขอบพระคุณมากครับ